มา โอ้ย ความแซ่บกับทุลักทุเลพี่น้องเลย ปลาผักบุ้งลวก มาสวัสดีครับพี่น้อง สุภูสุคนคือเก่านะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ย่ำเอ้ยซั่วข้าวปุ้นแบบ เผ็ดๆพี่น้องคืออยากนะครับคืออยากได้ไอ้ทอดท้องปลาแซลมอนมานะครับ อันนี้พี่น้องน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าซั่วน้ำปลาร้าโอ้ยผลนะพี่น้อง เพื่อนว่าบ่มีน้ำบ่ได้ใส่ให้มันจวดเบิ่งมื้อนี้เอา อืม นี่ซาวน้ำปลาร้าแบบ โอ้ยนี่น้ำไม่หลายไปเลยพี่น้องมื้อนี้ นะครับ <coughs> เฮ็ดเครื่องปลาร้ามา เรียบร้อยนะครับพี่น้องนะได้กับ ใส่ ไอ้มีหมูจังหน่อยนะพี่น้องนะโอ้ยผุนนะเออ ได้กับผักบุ้งนะพี่น้องนะผักบุ้งลวกนะป้ามาโพดไทบ้าน บ่มีน้ำบ่ติ อุ้ยซาวข้าวปุ้นแดงเดือดพี่น้องเอ้ย ซาวน้ำปลาร้าแดงเดือด นะ พี่น้องมาได้ผักซี่โอ้น้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ยพุ่นนะอืมเส้นข้าวปุ้น ข้าวปุ้นแห้งนะฮะมาอันนั้นเอา ข้าวปุ้นแห้งมาอีกลวกเอาเองนะ เหมือน อือหือ อือหือ ปาด มาโพดแต่พี่น้องมา อืม จบคลิปบ่เนาะ คือเพชรแท้ อือ อือ <coughs> โอ้ต้องเอามือนะพี่น้องในบ้านเนี่ย เอาพันปลาแซลมอนจังหน่อยกันนะ ทองปลาแซลมอนโอ้ยเฮียเอามา มา อืม โอ้ย โอ้ย ความแซ่บกับทุลักทุเลพี่น้องเลย ปลาผักบุ้งลวก อืม หมู อืม ข้าวปุ้นซาว <coughs> ซาวน้ำปลาร้า อืม อืม มาเด้อพี่น้องเนี่ย อืม คัก ท้องปลาแซลมอนทอดกับกรอบๆ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเนี่ย ยังห่อนๆเนี่ย โอ้ย เบ้ยพี่น้องเลย โอ้ นี่แหละผมคันเผ็ดแล้วมันจะเป็นช่วงแบบ ถึงว่ามักเผ็ดปานใดคันเผ็ดแล้วมัน <coughs> สิดสาด อืม อืม อันนี้ส่วนท้องมันอย่างเดียวนะ พี่น้องบ้าน จริงๆใส่ซ่อมก็ได้พี่น้องเลย หยานบ่คักเลย ใส่มือ อืม ผักบางอย่างก็เอามาใส่ซื่อๆพี่น้องเลยบ่ได้กินดอก ใส่มีสีสันซื่อๆล่ะครับ อืม อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตก จวดครับพี่น้องไง จัง พี่น้อง สุดยอด ปาด คักบ่บัน คักพี่น้องคัก อืมบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับเผ็ดเนี่ย เอา ซ้ำนี่ก็คักแล้วมึงเนี่ย ซ้ำนี่ก็คักแล้วพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับผมเผ็ด